สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปนั่งในเก๋งของ เจ้า เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี กับแซมวิ่งครับเป็นคนขับ ว่าเขาจะขับ ดูการ control ของเขามือเขาจะนิ่มไหม เขาขึ้นไปนั่งด้วยได้ไหม ได้ก็ลงมาก่อน ลงมาก่อนวะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะ ดูการขับของเขาครับ
มาครับ
เดี๋ยวเราจะถ่ายทำให้ดู ขึ้นยังไงอ่ะ
เก็บไปเลย
อ๋อพับเบาะมาบ่ได้บ่
เราได้แล้ว
เออนั่นแหละ อ่ะลงมากัน เนี่ยเนี่ยภายในเขาอู้ อู้เย็นฉ่ำเลยครับ เราไม่ค่อยได้ขึ้นมานะเนี่ยตรงนี้เรานั่งตรงนี้แหละ นี่เลยครับที่นั่งของเราอยู่ตรงนี้แหละ อ่ะ เอ๊บ อ่ะขึ้นมา ปิดตู้ปิด เออห้าม อ่ะเราอยู่บน เก๋งแล้วครับ ยากปะ
ไม่อยากหรอก
ไม่ยากปะ
ก็ นิดหน่อย
ยากนิดหน่อย
โอ้ย
นี่ทำไมมันสะเทือนอย่างนี้วะ
ฮะ
เอาให้นิ่มๆได้ไหม อันนั้นต่อยูคาบ่
ต่อยางครับต่อยาง
อ๋อต่อยาง
คุยจอย
โอ้แอร์เย็นฉ่ำเปิดเบอร์อะไรวะเนี่ย
เบอร์สอง
โอ้ เย็นมากครับนั่งตรงนี้ แอร์เราทำหมดไปเท่าไหร่แซม
ประมาณ สี่พันกว่าบาท
สี่พันกว่าบาทครับ
เปลี่ยนคอยเย็น
เปลี่ยนอะไรนะ
เปลี่ยนคอยเย็นใหม่
คอยเย็นใหม่ ดูดูมือเขานะเนี่ยนะ กินน้ำมัน เยอะไหมวันนี้
ไม่เยอะหรอก
ไม่เยอะป่ะ
ครับ
อ่า เดินนะครับรึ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 บ เจ้าของสระเขามาดูเลยไหม
อืม
ได้ถ้าทำไม่ดี
พูดซ้ายยังของมันวะ
<laughs> คุณสายยังวะ คือเป็นคือบวกคุยนะวะ
เออ
เออ
ยังไม่ได้แต่ง
ตอนไหนจะแต่งให้เขา
เดี๋ยวเก็บเอาข้างในก่อน
อ๋อเอาข้างในก่อนวะ
ใช่แล้วครับ
แต่งเป็นปะ
นะ
แต่งเป็นปะ
ก็พอได้แต่ไม่สวยเท่าไหร่
ไม่สวยปะ
ครับ
อ๋อ เฮ้ยมือก็นิ่งนี่หว่า
นิ่ง
อู้ ฟื้นเลย อาจารย์แซมมีกี่คนอ่ะอาจารย์แซมอ่ะ
นะ
อาจารย์อ่ะครูอ่ะ
อ๋อครู
เออมีกี่คนอ่ะ
ว้าว
ยุคแรกๆของใครอ่ะ
ยุคแรกๆนะ
เออ แรกๆนี่ใครเป็นอาจารย์อ่ะ
ไม่รู้
อ๋ออาจารย์เขียวแม่นบ่
<laughs> จำไม่ได้ อาจารย์เกียวอ๋ออาจารย์เกียว
เออ อาจารย์เขียวมา
หลายคนเกิน
แล้วอาจารย์ไหนอีก อาจารย์ก๊อฟป่ะ
อาจารย์กอฟอาจารย์กอฟ
อ่าอาจารย์ก๊อฟเลยอาจารย์อะไรอาจารย์มิมอาจารย์มิมก่อนเนี่ยเนาะ
อาจารย์ ใช่อาจารย์มิมก่อนเพื่อนเลย
อ่าอาจารย์อุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ยโตโต
ต่อออกแล้วเนาะ ต่อใหญ่เออขุดออกก่อน น่าจะใหญ่ครับตรงนี้ ปัดไปปัดมาเจ๊
เสียงอยู่วะ โทรศัพท์โรเมน
ป้าโทรศัพท์มีกี่เครื่องวะเนี่ย
สองเครื่องครับ
อ๋อสองเครื่องวะ
ครับ
เฮ้ย
โทรศัพท์พอเลยมา
โทรศัพท์ใครวะ เฮ้ย นิ่งๆหน่อยไม่ได้ป่ะ ขับแบบนิ่มๆหน่อยไม่ได้ป่ะ
อ่าโอ้ต่อใหญ่
เอ อนี่ใหญ่เว้ย เออทิ้งก่อน เฮ้ยแซมเดี๋ยวแซมมานอนบ่อเด้อนอนกับตานี่เด้อ
อ๋อ ได้นอนคนเดียวได้
เอ้ยมีคนเดียวเหรอแกอยู่กระท่อมนี่แหละ
อืม
เดี๋ยวให้แซมนอนเฝ้ารถคนเดียวครับ รถอ่ะ ห้ามทิ้งครับถึงมีคนเฝ้าอะไรก็แล้วแต่ถึงเจ้าของที่ก็บอกว่าเดี๋ยวเฝ้าให้ เราไม่เออเราไม่ใช่ไว้ใจไม่ได้หรอกเออไว้ใจได้อยู่แต่ว่า
ไว้ใจไม่ได้ ไม่ได้หรอก
อ่าเราต้องต้องรักรถของตัวเองอ่ะ
ใจใครไม่ได้ทั้งนั้น
เออเพราะว่าเขาช่วย เขาไม่ช่วยอะไรเราเลยถ้าเกิดโน่นนี่เสียหายเขาก็ปัดว่าโอ๊ยไม่รู้เหมือนกันใครมาเอาอะไรประมาณนี้ เขาไม่มีความรับผิดชอบให้หรอก
มันเป็นรถเขาเนาะ
อ่าไม่ใช่รถเขา อ่า ก็ต้องมานอนครับ ปกติเราจะย้ายเข้าย้ายออกอันนี้มันเดินไกล เลยขี้เกียจย้ายกลับบ้าน เดี๋ยวให้แซมวิ่งมานอนครับ
ไม่ยากครับ คอยบอก
นอนคนเดียวครับ โอ้ยเบาๆหน่อยไม่ได้วะแบบเดินโอ้ยมัน
ได้ครับได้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  นี่จะทำที่มันเสมอมันจะไม่กระตุกกระตัก
วะ อ๋อ ทำที่ให้เสมอวะ
ครับ
เอาละงานนี้ เออตรงนี้ก็ดีเลยว่านั่งได้สองคนเนาะ
ใช่
เนี่ยใครที่มีมีภรรเมียนะ
โอ
มาด้วยก็มานั่งนอนในแอร์นี่แหละ
้
อ่าเจ้าของเข้ามาเลยเห็นปะ
นะ
เปิดคุยกับเขาเลยที่ว่า จะเอาจังไหนครับ คุยลองคุยกับเขาดิลองคุยกับงาน ให้ผมขุดจังไหนเนี่ยเดี๋ยวลอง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 ดู
โอ้ย
ลองดูลองดู อ่าลองดูลองดู
ยังครับลุง
อุ้ยรองเท้า
โอ้รองเท้าตก โอ้
อ๋อ
เอาไปอ้อยไฟมาครับรองเท้า
โอ้โหรองเท้าอะไรตัวถามดิให้ผมขุดจังไหน
โอ้นี่ครับยังครับ
อ่าอันนี้ผมขุดอ้อมๆกันเด้อลุงบอกดิ
ลุงอันนี้ผมขุดอ้อมๆกันเด้อ
ยังยังไม่ได้แต่ง
ยังไม่ได้แต่ง
เดี๋ยวจะแต่งทีหลัง
ฮะ บ่ค่อยแต่งขอบทีหลัง เอาเอาใส่ในออกก่อน
เออเออเออ
อ่าครับผม
เออ
เดี๋ยวผมออก
เขาบอกว่า slope slope หน่อยเออ slope slope
บอเอาเอาอันนี้ออกก่อนเดี๋ยวผมขุดเสีย เดี๋ยวให้มืออาชีพเขามาเก็บขอบ ยังครับ อ๋อครับผม
ได้ ได้ได้ได้บอกเรา
ได้ครับได้ครับจัดไปจัดไป
อ่ะโอเคเรียบร้อย สรุปแล้วไม่ได้เรื่องเลยว่ะ
ไม่ได้เรื่อง นี่ตรงนี้เอาไว้ไมโครยืนนี่
บอก
ไมโครยืนยืนไปนู่นอันนี้เราขุดมาแค่นี้แหละ
อ๋อ อ๋อ
อืม
โอเค
แล้วก็จะขุดถอยไปละ
อืม
ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ขุดไปนู่นเลย
อืมโอเค
โอเค
อันนี้เขาจะเลี้ยงปลาได้แซมไม่ใช่เลี้ยงจระเข้นะเว้ย
นี่เลี้ยงปลาต้องขุดแบบนี้นี่มีที่ปลานอน
ว่า อ๋อ
เออขุดเป็นหลุมเป็นบ่อมันเป็นบ่อธรรมชาติ
อ๋อ
ถ้าขุดแบบเสมอปลามันมีที่นอน
อันนี้ อันนี้อันนี้เราวางไว้อย่างนี้แล้วแมคโครก็ถอยมาป่ะ
อะไรครับ
เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
ให้หกล้อก็ถอยมา
ยก อ่าให้รถหกล้อถอยมาป่ะ
อืมเราจะเราจะวางก่อนก็ได้มันหนักอ่า
เนี่ยลองวางดูมันหนักมันหนักมันหนัก <laughs> มันหนักว่ะ
มันหนักมันหนักโอ้ยหนักแล้วเนาะ
อ๋อ อันนี้อันนี้จักตันเนี่ยเหรอ
โอ้
หนึ่งตันกว่าเลยเนาะ
ประมาณนั้นแหละโอ้ยประมาณเกือบหอดบ่ บ่หอดสองตันหรอกมั้งเนาะ
อ๋อบ่หอดครับ
บ่หอดดอกแขนประมาณตันกว่าเนาะ
รวมพุงกีน้ำดิ
โอ้ร่วมดินอีกดิ
เออ
อืม
มาแล้ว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  รวมพุงกีรวมดินก็เป็นตันแหละ
ด้วย
เนี่ยเขาจะถอยมาเซมเซมลองแกล้งเลยใช่ไหม ยืดไปทางนู้นเลย ยืดลองลองลองยืด
บอเดี๋ยวมันจะด่าแค่ว่างดีแท่งมันก็ด่าแล้ว
อ๋อ อ๋อด่าเลยวะโอ้ไอ้เจ้านี่มันด่าเก่งว่ะ
โอ้ได้ได้
วางแรงๆนี่
ไม่ไม่ไม่ละโอ้
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ว เดี๋ยวไปว่างต้องว่างเบาๆแล้วเออเคยวางแง่งแล้วโอ้โห
เออ โดนโดนว่าวะ
โดนบ่นโดนบ่นไม่ไม่อืม
โดนบนวะ อื
โดนบ่นเลย
ม ต้องทำใจครับ คนขับแมคโครครับ
วางแรงก็ไม่ได้
อ่าเออ คนขับแมคโครนี่ต้องทำใจนะเพราะว่าหกล้อร้อยพ่อพันแม่มาครับ
ต้อง อืม ไม่ทำทางก็ว่าเออ
ไอ้คน เออ <laughs> ไปทำทางก็ว่าวางแรงก็ว่าบ่
วางแรงก็ว่าเออ
เออ ตักช้าก็บน
ตักช้าก็บ่นไม่ได้เที่ยวเออละเออ
โอ้ไม่ได้เที่ยวเออ โอ้ วางแรงก็ว่าตักช้าก็บน
อะไรก็ว่าตักช้าก็บ่น แต่อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะครับ
<laughs> ออกตัวเลยวะ
เดี๋ยวจะโดนด่าก่อน
ออกตัววะ
<laughs> โอ้ยมันด่ากูอีกแล้วอีก
วะ
เออไม่ได้ด่าไปไม่ได้ด่าไป
อ๋อ เอ้แซมวิ่งนี่โดนด่าประจำครับ ตักให้มันเต็มหน่อยได้ไหมตักให้มันเต็มอุ้มอ่ะแบบไม่ต้องเปลืองบุงกีเอ้ย้ไม่ต้องเปลืองเชื้อเพลิงอ่ะแบบ
ได อ๋ออันนี้มันแบบมันหลอกๆนะมันไม่ดินเหนียวมึงเนี่ย
อ๋อนี่แหละเออแบบเนี้ยเอาให้มันกระดกตูดกระดกไปเลยอ่ะ เออไม่ต้องตักหลายครั้ง ไอ้คนรอมัน
ใจจะขาดใช่ไหม
นานเลย ใจจะขาด อ่ะอันนี้บีบแต่ยังขนาดนี้ หรือยัง
อันนี้ก็จะบีบแต่นะครับ
อ๋อจะบีบแต่แล้ววะอ่า อ๋อไปแล้วครับ
ไปแล้วเพื่อ
อ่ะ ว้าวว้าวว้าวลงลงลงจะลงแล้ว
ลงแล้ววะ ปวดหัวแล้ววะ
ลงแล้ว ปวดหัวแล้วเวียนหัวครับ
โอ้กราบ ก็แต่อยู่ด้วยกันนานๆหน่อย
อ่า เรียบร้อยครับ